ต่อไปนะครับเราก็จะมาลองปรับสเกลนะครับ ปรับสเกลนะ ปรับสเกลในตัวส่วนของตัว SketchUp นะ ตัวที่พิมพ์งานมา เราอาจจะปรับหน่วยสเกลก็คือตัวนะครับ เรามาที่ตัว SketchUp Model นะ แล้วก็มาคลิกคลิกชิ้นงานก่อนนะครับพอคลิกนี่ปุ๊บ แล้วก็มาตัวที่ SketchUp นี่ครับ แล้วเราก็มานะครับ เรามาตัวนี้นะครับ เราก็ปรับ เลื่อนบริเวณนี้นะครับ เรามาที่ Custom นะครับ เรามาที่ Custom มันจะมาที่หน้าต่างตัวนี้นะครับ มาที่หน้าต่างตัวนี้นะ แล้วมันก็จะให้เราเลือกว่าเราจะ add ไหมเราจะ add คือการเพิ่มนะเพิ่มสเกลต่างๆเนาะ เราจะเขียน 1 ต่อเท่าไหร่1 1 1ต่อ 1 ต่อมิลหน่วย1ต่อเมตรอะไรต่างๆมิลก็นี่เป็นหน่วย มิลลิเมตร แล้วก็ใส่เป็นหน่วยมิลลิเมตร อันนี้ก็หน่วยเป็น มิลลิเมตร1ต่อเท่าไหร่ครับ1ต่อเราไม่มี 125ฮะเราก็ใส่เข้าไป 1 1 1 2 5เนาะ1 2 5 1ต่อ125เราก็เพิ่มโดยการกดตัวนี้เข้าไปก็ขึ้นมาแล้วนะครับ เห็นไหมเราก็ใช้งานได้แล้วนะครับ อะไรบ้างที่เรายังขาด 1 ต่อ 10 ต่อ 20 25 50 75 100 125 500ต่างๆ แล้วก็ไปปรับเอาประมาณนี้ครับนะ เราก็เป็นการปรับไปตัว แล้วก็กดปิดไปได้เลยนะครับ เราก็สามารถที่จะใช้ได้แล้ว แล้วก็ตัวไปดูที่ Dimension เรามีไหมDimension 1 ต่อ มันขึ้นมาอัตโนมัติ เราอาจจะไปคลิกที่ Dimension แล้วเราก็สามารถเลือก1ต่อ125 ได้เลยนะครับ นี่มันมาอัตโนมัติแล้วนะวิธีการปรับหาเวลาเราจะเขียนเป็นหน่วยมาตราส่วนนะ และในส่วนของตัวถ้าเรานำสเกลเข้านำโมเดลเข้ามาแล้วเราสามารถที่จะเลือก top ลบเลือกตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ปรับตัวเป็นตัวนี้เราสามารถที่จะปรับ ได้เลยส่วนสไตล์นั้นเรามาปรับได้นะครับ ปรับเป็นรูปสีรูปขาวดำอะไรต่างๆนะก็ได้เลยนี่ได้แล้วเห็นไหมนี่เรามอง top view นะมอง top view มีหลังคา มีอะไรต่างๆเนาะมีได้แล้ว เราอาจจะปรับอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัวตัวไหนเอ่ยเราก็เป็นโครงสร้างใช่ไหมเราก็อาจจะเป็นตัวแปลนชั้นหนึ่งแปลนชั้นหนึ่งก็ขับเข้ามาเห็นไหมครับตำแหน่งเดิมเลยใช่ไหมครับใส่ได้เลยมันง่ายนิดเดียวเนาะแล้วเรากลับไปดูหน้านี้หน้านี้กลับไปไงฮะ หน้านี้อีกตัวหนึ่ง มันก็จะ ไอตัวของตัวนี้ครับ เราอาจจะมาปรับเราอาจจะลบไปเลยก็ได้ครับลบเสร็จแล้วเราก็ตัวนี้ใช้ได้นะฮะตัวนี้ตัวนี้ปรับเลยนะครับแล้วก็ทำการ Copy ครับกด Copy แล้วก็กลับไปหน้านี้แล้วก็กดวางได้เลยครับ กดวางหรือกดคลิกขวาวางก็ได้ครับ กดคลิกขวาวางตำแหน่งเดิมก็ได้ครับ นี่มันก็จะมา นี่ครับ ส่วนตัวนี้เห็นไหมไอตัวกรอบเรามีแล้วเราสามารถเป็นนี่ฮะตัวกรอบไม่ต้องไปยุ่งกับมันนะครับ ตัวนี้เราสามารถแก้ไขได้นะครับ คลิกดูนะครับว่าตัวไหนที่เราสามารถปรับได้ก็คือตัวนี้ตัวชีต description นี่ครับเราสามารถที่จะเขียนปรับได้เป็นรายละเอียดนะว่ารายการต่างๆเนี่ยเราสามารถปรับตั้งได้เนาะโอเค dimension ตัวนี้ ตัว ด้านนี้ตัวนี้ขึ้นไปตัวนี้เราผมจะไปที่ตัว ไปที่แปลนชั้นเป็นเสาแล้วกันเป็นโครงสร้างแล้วกันเป็นโครงสร้างเป็นหลังคาเป็นหลังคานี่เราเขียนว่าแปลนหลังคาเนาะแปลน หลังคา แปลนหลังคาปุ๊บ ตัวหนังสือภาษาไทยนะครับหลังคาครับ หลังคาให้ก็เลื่อนหน่อย อาจจะ ปึ๊บ นะครับ จะ make unbound ก็ได้ลองดูmake unbound ขึ้นไปอ๋อไม่เขียนแต่ละ R ยืดเนี่ย